สิตำน้ำพริกตาแดงเด้นี่ เนี่ย เห็นบ่นี่ อันที่ย่างไฟเมื่อกี้นี่เป็นปลาทูกับกะปิ บัดนี้มาขั่วพริก พอขั่วพริกแล้วก็เอาลงมาใส่ครกนี่แหละพี่น้อง ถึงกะปิ เครื่องเพิ่นสิบ่มีหยังหลาย มีปลาทู ปลาทูนะครับ หลักๆ นี่ล่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็นี่ล่ะ เอามาใส่กันลงไปกับพริกป่น พริกป่นเฮาก็ลงไปโลด มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ใส่หลายๆ เอาเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้ก็ตำบัดนี้ ตำให้หอมแดงกับกระเทียมกับพริกป่น แล้วก็นี่แหละครับ มันเข้ากัน มันแหลกๆ ก่อน ตำไปเรื่อยๆ ตำไปเรื่อยๆ จนมันแหลกพู้นล่ะพี่น้อง ตำไปตำไปจั่งซี้ล่ะเนี่ย พู้นน่ะ จนมันแหลก บัดนี้ก็มาฉีกเอาเนื้อปลาทูใส่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ฉีกเอาเนื้อปลาทูใส่ ปลาทูก็อย่าให้มีก้างเด้อล่ะ ใบออกดีๆ แล้วก็มาตำ ตำให้ละเอียดครับ นี่คือโฉมหน้าเพิ่นสิเป็นแบบนี้ครับ น้ำพริกตาแดง หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าแจ่วปลาทูคักนี่ล่ะ แต่งใส่พริกผงเนาะ ก็มาใส่ เฮามาปรุงแต่งเอาบัดนี้ก็ด้วยน้ำมะขามเปียก มักส้ม แต่ว่าให้มันออกส้มๆ จักหน่อยนะครับ ส้มๆ นัวๆ นะครับ ออกเผ็ดจัดจ้านจักหน่อย เพราะว่าน้ำพริกตัวนี้เฮาก็จะมากินกับพวกต้มจืดนะครับ พวกต้มจืด แต่มื้อนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยก็สิเฮ็ดต้มจืดอยู่ ต้มจืดไข่น้ำ นี่แหละครับ เฮาก็ใส่มันลงไปโลดนี่ บัดนี้เฮามายั่วๆ เอาเด้อ อย่าไปตำแฮงเด้อ มันฟงใส่ตาเด้ บอกไว้ก่อน เนี่ย ค่อยๆ ยั่วๆ ยั่วลงไปนะครับ ผงนงผงนัวบ่นั่น คันเฮามักให้นัวหลายปานใดก็ใส่ลงไป ผงชูรสบ่ได้ว่ากัน แล้วแต่ผู้มักนะครับ ซิมก่อนละผมเนี่ย เนี่ย แซ่บ ผมว่าส่ำนี้แซ่บ ผมก็คือเอาเท่าละผมนี่ ส่ำนี้แหละครับ มันบ่ได้มีหยังหลาย เฮ็ดง่ายๆ น้ำพริกตาแดงเฮานี่แหละครับ กินได้ตลอด คลุกกับข้าวสวย ข้าวเจ้า เด้อครับเด้อ ข้าวสวยฮ้อนๆ เฮานี่ล่ะ ข้าวเจ้าฮ้อนๆ เฮานี่ล่ะ กินกับข้าวเจ้านะครับ ก็มีต้มจืด บัดนี้ผมสิพาไปเบิ่งต้มจืด ผมเฮ็ดต้มจืดไข่น้ำ เฮ็ดง่ายๆ ครับ ต้มจืดไข่น้ำบ่ได้มีหยังหลายเด้ นี่เบิ่งโฉมหน้านี่ก่อนนี่ ผักกับก็สิมีหมากแตงนี่เด้อครับเด้อ มีหมากแตง หมากถั่ว มะเขือเท่านั้นล่ะครับ ที่ผักจิ้มเฮาเนาะ นี่ไข่ก็ตีไว้แล้วเด้ผมนี่ ตีไข่ไว้แล้ว ก็มีเส้นร่อนนะครับ ก็มีผักนะครับ ผักที่เฮาจะไปเฮ็ดต้มจืด นี่โฉมหน้าเพิ่นเป็นแบบนี้ มากินกันพี่น้อง